อัลโหลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ในวันสุดท้ายของอีเวนต์ผจญภัยในโลกแห่งหินนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ขั้นที่ห้านะคะ ไม่ไปไหนเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เล่นนะคะ มันอยู่ในภาวะเครียด เพราะว่ามันเป็นช่วงสอบ คอมเมนต์ก็ไม่ได้ไปตอบเลย ก็เลยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ รู้สึกเสียดายเหมือนกัน เพราะว่ามันมันเป็นอีเวนต์เก่ามาแทนที่เราจะได้เก็บเพชรใช่ไหม สะสมเพชรดูถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราเล่นผ่านขั้นที่ได้เพชรเนาะ ขั้นที่สี่ ขั้นที่ห้า ขั้นที่หก ขั้นที่เจ็ดนะ สามขั้น ขั้นห้า หก เจ็ดน่ะ มันได้ตัวละครใช่ไหมคะ เอ่อ ใช่หรือเปล่า ใช่ มันจะได้ตั้งเก้าสิบเพชรเลยนะ เก้าสิบ แล้วก็บวกร้านค้าอีกหนึ่งใช่ไหม เก้าสิบ บวกยี่สิบ ก็เป็นร้อยสิบละ ไหนจะมาเล่น community อีก ที่แน่ๆ ถ้าเกิดขยันเล่น community เนี่ย เราอาจจะติด top top ห้าร้อยก็ได้ เราจะได้เพชรอีกสามสิบเม็ด พอเราผ่านแล้ว เราก็จะได้เพชรที่ได้มาจากการเปลี่ยนของเหรียญวิเศษอีกสามสิบอ่ะ ทุกคนที่ดู สามสิบ ห้าครั้ง สามห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบเม็ด เพชรร้อยห้าสิบเม็ด บวกยี่สิบ ร้อยเจ็ดสิบเม็ดน่ะ จะมีเพชรทั้งหมด หกร้อยกว่าเม็ดเลย เสียดายมาก เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์เก่าแล้วมันได้เพชรเยอะไง เออ แล้วก็รางวัลประจำวันก็มีมานะคะ ตัวนี้ชื่อ Lucky Dream หรือเปล่าจำไม่ได้ แต่ว่าเป็นตัวที่มีรูปร่างคล้าย Rainbow Dash เนาะ เป็น Rainbow Dash ย้อมสี ก็พยายาม login นะคะ login ให้ได้ทุกวันจะได้น้องไปนะ น้องเหมือนจะมีในคอลเลกชันด้วย แล้วก็เราก็พยายามเล่น quest เป้าหมายนะคะ ให้ได้ร้อยยี่สิบทุกวัน เพราะว่าเราจะได้สะสมแต้มไว้แลกตัวละครกับร้านค้า แล้วก็เอ่อ อีเวนท์ที่ผ่านมาที่ให้เล่นเกมจับคู่จะได้ตัวละครที่เป็นผู้หญิงใช่ไหม เราไม่ได้ร่วมเล่นเลยนะคะ มินิเกมท้องฟ้าก็เช่นกันไม่ได้เล่น ก็เลยพลาดตัวละครไปนะคะ แต่รอบนี้มันเป็นโซอีเวนต์โซเชียลให้หลอมของตกแต่งใช่ไหม เราก็เพิ่งหลอมของไปครั้งแรกของวันนะคะ ก็ยังหลอมอีกไม่ได้ ก็รออีกสามชั่วโมงนะคะ ค่อยมาหลอมใหม่ ตัวละครที่เป็นรางวัลก็จะเป็นโพนี่ซาฟารีนะคะ น้องก็น่ารักดี ก็จะเอามาให้ได้นะคะ จะพยายามเพราะว่าเงินเรามีเยอะมากนะคะ มีเก้าล้าน ยังไงก็ได้เลย เดี๋ยวเราก็จะซื้อของตกแต่งแล้วก็เก็บไว้หลอมรวมต่อไปนะคะ ส่วนอีเวนต์ก็เหลืออีกห้านาทีสะสมเหรียญวิเศษเท่าที่จะสะสมได้ วันนี้ทั้งวันก็ไม่ค่อยได้กดเลย แล้วก็สอบเสร็จแล้วอีเวนต์หน้าก็คงได้เล่นอย่างชิลๆนะคะ แต่ว่าอีเวนต์นี้ที่ผ่า เอ่อ อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เล่นเลย ไม่ได้ตั้งใจเล่นเลย เพราะว่ามันเครียด มันแล้วมันไม่เป็นอันทำอะไรนะคะ ก็เข้าใจอยู่เนาะ ใครที่เคยอยู่ในช่วงสอบก็คงจะเข้าใจกันนะคะ ก็ขออภัยด้วยที่แบบไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครอะไรเงี้ยนะคะ ก็ขอโทษด้วย เราไม่ได้เข้า YouTube มาเช็คดูในช่องเลยว่าเป็นยังไงนะคะ มัน มันแบบมันไม่มีอารมณ์จริง ใช่ แต่ก็ใครแอดมาก็รับแอดอยู่นะ อืม อุ้ยทำไมมันขึ้นเครื่องหมายตกใจทุกตัวเลยอะ แล้วก็โพนี่ประจำเดือนนะคะ เรารับน้อง เอ่อ โพนี่จัดงานเลี้ยงสง่างามไปนะคะ เพราะว่าเราชอบน้องมันมีดอกไม้ทัดหูด้วย บางคนก็คงแลกเมอรี่มี เดี๋ยวให้ดูบ้านน้องนะคะ น้องอยู่บ้านเป็นปราสาทนะคะ นี่ เอ๊ะ เป็นปราสาทหรือว่าเป็น อ๋อ ใช่ เป็นปราสาทอยู่ไหน นี่ปราสาทนี้นะคะ ปราสาทน่ารัก เขตโรงเรียนสำหรับยูนิคอร์นผู้มีพรสวรรค์นะคะ น้องอยู่ที่ปราสาทหลังนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้องนะคะ ให้ดูสำหรับ อ้าว โดนแมวบัง นี่สีน้องเป็นอย่างเงี้ย สีตุ่นๆหน่อย ชมพูตุ่นๆ พาสเทลนิดหน่อยนะคะ กับผมสีเขียว แล้วก็มี เอ่อ คุณแมว เอ่อ อุ๊ย นั่งลงด้วย นอนกับพื้นคุยกันน่ารักจัง แต่อยากเอาแมวตัวนี้ออกไปมากเลย ไปเถอะ เดินไปที่อื่นเถอะ อุ๊ย นั่งด้วยอ่ะ ดูทุกคน ยูนิคอร์นนั่งโคตรน่ารัก แต่ว่าน้องเป็นเพกาซัสนะ น้องอยู่ที่เขตโรงเรียนสำหรับยูนิคอร์นผู้มีพรสวรรค์ อีกตัวเป็นยูนิคอร์นไหม ตัวสีม่วง ตัวสีม่วงยิ่งเป็นอันนั้นเลยทุกคน เอิร์ธโพนี่ อ่ะ ไอ้แมว เจ้าแมวยังไม่ไป อันนี้นะคะน้อง ให้ดูเท่านี้ก่อนละกัน แล้วก็อีเวนต์เราเหลืออีกสามนาทีนะคะ ไม่รู้ว่าเหรียญ สองหมื่น เหรียญเนี่ย มันจะแลกเปลี่ยนเป็นเพชรได้เท่าไหร่ ก็จะมารอดูกัน ส่วนอันดับ community คงได้เพชรแค่ ยี่สิบ เม็ดนะคะ แล้วอีกสามนาทีจะหมดเวลาแล้ว ตัวละครตัวอะไรก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มเลย เออ เหมือนกับทั้งวันเนี่ยเข้ามาแค่ล็อกอิน แล้วก็มาทำ quest เป้าหมายในแต่ละวันก็พอแล้ว อะไรประมาณนี้ทุกคน แล้วเราก็เปลี่ยนทีมนะคะ แคนทารอสเราเปลี่ยนเป็นทีมหิมะ แล้วก็ส่วนคริสตัลเอ็มพายเราก็เปลี่ยนเป็นตอนเช้าแล้ว เจาะลูกโป่งเนี่ยก็ไม่มีดวงเลย ไม่ได้ตัวละครเลย ส่วนโพนี่วิวนะคะ เราเปลี่ยนเป็นทีมนี้ แล้วก็รางวัลโพนี่ประจำเดือนเรามีแล้ว แอบเห็นเป็นน้องที่ชื่ออะไร ซิลเวอร์เบอร์รี่ใช่ไหม เห็นน้องอยู่เป็นตัวละครที่มีแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้วิ่งไปไหนละ เพราะเมืองเราก็ใหญ่เหลือเกิน ขี้เกียจเลื่อนดูมาก เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วทุกคน ระหว่างนี้เราก็ทำ quest ประจำวันรอนะคะ ยังเป็นแต้มศูนย์อยู่เลย โอเค ทำอะไรต่อ เดี๋ยวค่อยไปไล่ทำละกันนะ อ่ะ โอ้ได้กุญแจมาตั้งหกมาเปิดดีกว่าทุกคน อือหือ ไม่ได้อะไรเลย หีบนี้มีตัวละครตั้งเยอะแยะไม่ให้อะไรเราเลย
うんうん、
เรียบร้อยนะคะ จบอีเวนต์แล้วรางวัล community ก็ได้เพชรมาอีกยี่สิบ นี่ไง มีลดราคาให้ด้วยนะ แต่เราไม่ต่อเวลาแหละ เพราะว่าไม่อยากเล่นแล้วอีเวนต์นี้ โอเค ก็เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงนะคะ เหรียญม่วงมันก็จะเปลี่ยนเป็นเพชรให้เรา งั้นเราก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยละกันนะคะ เดี๋ยวจะไปทำ quest เป้าหมายต่อให้ได้ร้อยยี่สิบนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะว่าที่เราหายไปไม่ได้ตอบคอมเมนต์มันเป็นเพราะว่ามันอยู่ในช่วงสอบนะคะ มันก็เลยเครียดนิดนึง ไม่ใช่เครียดนิดนึงหรอก เครียดมาก เครียดมากเลย แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมาเล่นเกม แล้วก็เจอกันอีเวนต์หน้านะคะ แล้วก็จะไปตอบคอมเมนต์ทุกคนที่เม้นไว้นะคะ ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันอีเวนต์หน้านะคะ